ไม่ซุงค่ะอ๋ออันพี่นอเขาไลยหันอยู่ยามพวงเหล่าในในเป็นโหจากไพ่หมายหาอันตึกเฮ็ดเหมือดีเก่งตองค่ะอันเอาน้ำเตี้ยเฮ็ดขานะเตยค่ะอ๋อในค่ะตีไว้นำ้ำตีเอาน้ำมันในหยียร้อยกาในไม่ต้องเหนื่อยทางคานั่นนะพี่น้องบนข้างในยีร้อยกาในนี่พี่น้อทีดจะหันคานั่น ไปร้อยการในในกะันไหมอ๋อหาแน่น้ำเตงมาหน่อยค่ะคืนมาดังนายครับอ๋อแน่มตั้งเหนือแนมตีจีหมักเตกตั้งเหนือแนมเป็นตีจีหมักเตก อันเนออันเนอเออันพี่น้องหานก็นั่นเดี่ยวมาขินคานั่นได้ข่าวสุดดุด้านขานะมึงโมน่ะอ๋อหันคานั่นมึงโมนอ่ะอหันดีฮะับอ่าน้ำลายขาวไม้เลยขนาดก๋วยกากมึงใต้เอาได้เดี๋ยวไรไผ่อ่ำไรไผ่เดียมผู้ค้านี่นะเป็นไอ้ยากกวัยเอาคานะสึกเต้ออมตี่ารือกอมผู้โคลายโคเขียวค้ามตี่ารือกอมผู้อ่าต่อเดียวเนี่เป็นมังเกิคานั่นได้ด้วยขาดพี่น้องเขาเออพี่น้องเขาด้วยขาด้วยขาด้วยขาเอ่า บีนาเอาเตะหน้าโคไล่โควผมดีว่าหือก็มัวนตัว้เพิ่นเฮ็ดว่าล่เพิ่นเฮ็ดเออเพิ่นเฮ็ดเหลดีๆงามมเฮาไว้จามอํานนก็ภายในบนี้เอากํมืงขี้สิงๆเอ้ก็มัวนะบนี้เฮ็ดขานั่นะเออมันเฮ็ดให้บ้เอากมงขี้เอาเียวันเฮาก็มู่าที่ินลงมน2ตีกําเดินขอบีินปดๆๆๆอันว่านันคั่นน่ะินปันกาฮะครับ นออะเหรียดด้วยค่ะนอะปีฉันไปเมืองเขาก็ดิ่มมาเผียวเขายอในเตะเขาดิ่มมาหลีดด้วยบอกเขามาหลีดด้วยเขาดิออกเขาวนะปีฉันไปเมืองเขาเช่นนั้นปีใจอวันมุ้งลอยคอเขาก็ดิ่มมากเขยอนางศพหวานเขาอัน,ขอนขอเขาก็ว่ามาในเงาในหางเทิงเขาดิด่มมากเขยอแน่นะเออเขาดิ่มพัดมากแน่กุญแจหมดค่ะแดอันเหตุการณเนี่ยม่มียิงอีกก็ขาหลงเออ 好啊，马总啊。